กราบสบายดีเด้อพี่น้องปองปายสุผู้สุคนเนาะพบพ้อกับบ่าวอุดร มื้อนี้ก็สิมีเมนูเนาะ มาสู่พี่น้องปองปายกินคือเก่าเนาะ ตาก็คือแบบเมื่อคืนนี่ก็นอนดึกไปแหน่เนาะ จะได้ก็ บ่ค่อยได้ลงคลิปเนาะพี่น้องเนาะจะได้ก็ฝาก ติดเด้อจะได้ก็ได้มา มื้อนี้มีก้อยหมักหอยเด้อพี่น้องเด้อ ก้อยหมักหอยแล้วก็มีผักกาดผักกาดนี่คืออยู่ทางบ้านเราเลย คืออยู่ทางลาวเขาปลูกนะผักกาดไทยก็ปลูกคือกันเนาะคนอีสานเราก็ปลูก ก้อยหมักหอยก็บ่ได้เฮ็ดเองเนาะพี่น้อง กับ ข้าวเหนียวนึ่งมาจากบ้านคือเก่า ก็มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเก่าแหล้วพี่น้องเอ้ย มามามา ก็มาแซ่บๆนำ บ่าวอุดรเลย มาเฮ็ดงานตามเคยพี่น้อง อืม อืมคำข้าวใหญ่ๆเนาะ อากาศเย็นนะพี่น้องเอ้ยต่างจังหวัดเราเนี่ยคือสิแฮ่งสิเย็นนะ มากันเลยเนาะ
สองอีกรอบนึง อันซักเลด
อื้อหือ
เอาไปเจียวนี่นะ
ฝาก
เนี่ย จ้า
อืมแซ่บเลยพี่น้อง
ใช้เป็นแบบนี้ซักเลดก่อน
ผักกาดบ้านเรา ยามนี้ ลุกมาก็โหดผัก หาบน้ำ แซ่บ แล้วก็มีปลารส ปลารสนี่คือสิทอด พี่น้องกินข้าวแล้วบ่น้อ อือหือ ก้อยหมักหอยกับถุงละยี่สิบบาท
เอาคนห้าพันคนที่บาไป
หึ
ห้าพันคน เยอะขนาดนั้นมั่วแล้วไอ้ไม่
เดินไปตั้งแต่ตีห้าแล้ว
จักจักโมงอะ
ตีห้าหนาวสั่น
ไปฉีดอยู่ไสนะ
ไหนไม่รู้อ่ะ
ฉีดไฟเซอร์อ่ะ ผมไปฉีดบ่ขึ้น เข็มสาม ของข้อยแอสตร้าสองเข็ม ฉีดอยู่โรงพยาบาลศิระ อืมแซ่บพี่น้องเอ้ย ปิ้งปลารส คำข้าวใหญ่ๆนะพี่น้องอืม จะได้ก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ ขอขอขอบคุณ ทุกๆคอมเมนต์ ที่เข้ามาคอมเมนต์คลิปบ่าวอุดรเนาะ ในรายการ ให้โชคให้มาเด้อพี่น้องเนาะ ภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนพี่น้อง ร่ำรวยร่ำรวย ขอให้มีความสุขเนาะพี่น้องเนาะ
แต่
อืม
แต่ว่าคนไปเป็นลมกับการรอเราได้เป็นลมกับฉีดยา
ห่วย คนหลาย
เนาะ
อืม
ทีนี้มันอยู่ กลางแจ้ง
กลางโล่งเลย
ใช่
มีเต้นไหมนะ มีเต้นอยู่แล้วเนาะ
ไม่เห็นมีเลย
แดดได้บ้านเนี่ย เนาะ
ใช่แต่มันอากาศมันไม่ค่อยหนาว
มัน
ไม่ค่อยร้อน
คนนั่นแหละทำไปฉีดวัคซีน เพิ่นลง ลงฉีดวัคซีนเนาะ ไปสองคนหมื่นกับสอง เข็มสาม ไฟเซอร์
แต่งงาน
อืมแซ่บพี่น้องเอ้ย ให้พี่น้องเบิ่งกับเขามั่ง เบิ่งแต่หน้าบ่าวอุดรพี่น้องอาจสิเบื่อเนาะพี่น้องเนาะ อืมเบิ่งกับข้าวมั่ง ก้อยบักหอยพี่น้องเนาะ ข้าวผักกาด ผักกาดสุดยอดเลย อืมขึ้นจมูกละ อืม อากาศเย็นพี่น้องนะ รักษาสุขภาพเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อ ผู้สุคนน่ะ เป็นห่วงเป็นใยกัน เนาะ เอาคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้พี่น้องเนาะ รักษาสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยร่ำรวย สุผู้สุคนเลย ที่เข้ามาเบิ่งคลิปเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับเนาะ
เป็นอันใหญ่ไม่ครับ
โอกาสหน้าพ้อกันใหม่
มันไม่มีแบบคุณลุงครับคนสมอ
บ๊ายบาย
มันไม่มีแบบจ้ะ
สวัสดี